เออเออมา
เออยิ้มยิ้มยิ้ม
อย่ามายุ่งนะอย่ามาทัช
มองซ้ายมองขวา นี่คือนางเอกของเราชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ลูกน้
เอาพระเอกค่ะพระเอกชื่ออะไรคะ เซฟค่ะนี่ผู้ช่วยผู้กำกับคนใหม่ค่ะน้องปุ้ยค่ะ นี่เจ้าของเพลงค่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้แล้วค่ะใส่รถ
นี่ นี่ ตอนนี้เรามาที่ไหนคะตอนนี้
วันนี้เราอยู่ที่สระบุรีค่ะ อุโมงค์พระพุทธฉายนะคะซึ่ง location เราเข้ามาประมาณ ไกลมาก
เราก็จะเจอกับฮวงจุ้ยก่อนนะ
ก็อย่าเพิ่งถอดใจตั้งแต่เห็นทางเข้านะ
เออ ได้ได้จับมือโหโคตร โคตรดีอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย perfect perfect
อย่าแกล้งกัน ได้ไหม
โอเค คุย
คุยคุยกับเขา
อ่าคุยกับเขา
กินอะไรวะ
โอเคโอเคค่ะ
ก็อร่อย
หันมาอย่างนั้นแหละโอ้โหโคตรธรรมชาติโอเค ซ้ายขวายิ้มเออ เดินเร็วนะเดินเร็วนะ เดินเดิน มองซ้ายมองขวา อ่า เออ โอเคครับ เริ่ม
น้ำแกล้งแบบจะล้มอะไรประมาณนี้นิดนึงอ่ะ เออแล้ว เซฟก็แบบเออจับอะไรอย่างนี้
เออยิ้มยิ้มยิ้ม โอเคคัด เดินไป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 
ผมผมผมยุ่งผมยุ่งอุ้ยน้องผู้หญิงปัดผม
เออ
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 เอากล้องให้ผู้ชายถ่ายผู้หญิง
เออเออ
เราอะเราจบอะไรมาเราอะ
ดูไว้
ไม่มีแล้ว เออแกล้งแกล้งกดอ่ะ
โอเค ครับน้ำหันมามองหลังหน่อย อ่าโอเค
ของเรา
เธอเองก็มีใครอยู่แล้ว ไม่ได้คิดอยู่แล้วไม่ได้คิดถึงเธออยู่แล้ว
โอเค
อืม
โอ้โห นี่คือเลิกกอง location นี้แล้วนะ เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยมาก ดูดูข้างหลัง
อุ้ยคู่จิ้นหนึ่ง
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
อะไรอ่ะสองคนนั้นน่ะอะไรอ่ะ
เขา
เย่
เขาเป็น partner กันนะคะเราก็เป็น partner นะคะ
ใช่
เราตกกระป๋องแล้วตอนนี้
ใช่แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะกลับขึ้นรถนะคะทุกคนแล้วเราก็เจอกับฝน
แน่นอน
พายุโหมกระหน่ำ
เราไปที่ไหนเราก็ต้องเจอฝน
ใช่เพราะช่วงนี้คือ
ฤดูฝนฤดูหนาวสิ
อ๋อเหรอ
แต่มันยังไม่ได้เจอความหนาวเลย นี่
เธอก็เดินเข้ามาตกใจฉันไปด้วย
อุ้ยเปียกฝนหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ฝนไม่หยุดเราไม่หยุดนะ
ฝนลงละ
สามสองหนึ่ง action
มองเขาหน่อยมองเขาหน่อยเออ
โอเค
โอเค ยืนอย่างนี้แหละ
กันให้ได้กันให้ได้
อืมได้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  เอ้า ปัง ปัง โอเคโอ้ perfect
เป็นยังไงคะวันนี้เหนื่อยไหม เปียกจะร้อนอ่ะร้อนเปียกร้อน เป็นไงคะผู้กำกับ
ว่าวันนี้ ทุกคนเก่งมาก
ทุกคนเก่งมาก นี่อย่าลองนะคะ
เราจะร้องไห้วันนี้นักแสดงเราคัดมาแล้ว ทีมคือแบบ perfect สุด กว่าเราจะกลับถึงกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงได้ คุณชนิว
โอ้
พระเอกของเรา
ก็
โอ้
ใช่พระเอกของเราเอ้ย
ย moment หนึ่ง
จิ้นกันอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห อ้าวถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
ห้าสี่สามสอง
ปิดกล้อง หนึ่งวัน
ตอนนี้ปิดกล้องแล้วนะคะ ผู้กำกับก็ยังเอาแต่ใจ ไม่หยุดไม่หย่อน
ผู้กำกับเราตอนนี้คือกำลังเบลอแล้วนะคะว่าตัวเลขอันไหนคือมากหรือน้อยนะคะ
ตบบ่ารอเลยอะค่ะ ถ้าตัดต่ออะเหมือนว่าเพลงนี้ผู้กำกับเขาจะมีภาพในหัวเยอะมาก
น่าจะไม่พอ แน่นอน เพราะว่าเราได้ภาพที่ดีเยอะมากๆได้เย่อะมาก
ใช ค่ะ กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดินไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายอู้กลับบ้านดีๆนะจ๊ะทุกคน ไม่ได้เอ้ยได้อยู่มือ